หน้ากล้วยงาช้าง
งามบ่
งามตัวเนาะ
ปา
กล้วยน้ำหอมก็มี กล้วยไข่ก็มี
เอาผู้เพิ่นสิเอามาแลกนี่ ผู้เพิ่นเอามาแลกอีหลีเด้ ชุดละ 3-4 พันน่ะ เอามาแลกอันนี้ขวดหนึ่ง
บ่ บ่เอา มื้อละ มื้อแรกมันขวดละหมื่นก็บ่เอา <laughs> ใส่ เคยใส่มาแล้ว ใส่มาคักแล้ว
ค่ะ
ใส่มาคักอีหลี แต่พันเหรียญมันมานี่ ใส่คักอีหลี
เอาขวดละหมื่นมาแลกก็บ่เอา
บ่เอา เพราะว่าเคยใส่มาแล้วเป็นสุดละ
ค่ะ
7,000 8,000 ก็ใส่มาเอา
ค่ะ
ก็ว่าบัดนี้มาใส่นี่เราเบิ่ง เอาสั่งมาเลย พอได้ยินข่าวสั่งมาสามขวดเลย
ค่ะ
จนว่า เฮ้ย คือจริงแต่ คือกล้าท้าว่า กันผมต้องการใดผมผู้สั่งมาเสียหลายโลด
ค่ะ
เฮ็ดให้มันให้ได้ กันบ่ได้คือเอาถิ่ม ผมว่าจั่งซี้ แม่นบ่
พอใส่แล้วนี่คือ
กันมันบ่ดีก็บ่ต้องใส่ ผมว่าจั่งซี้ กันดีเฮาใส่ต่อไป
ค่ะ
อันนี้ดีผมเลยจนได้โทรสองเทื่อสามเทื่อเด้ โทรมาให้หมู่ก็
ค่ะ
โทรไปเอามาให้หมู่อีกก็มีเด้นะ
มื้อนี้เอาจักขวด
มื้อนี้เอาห้าเดียว
เอาห้าขวด เอาสเปคดินดีนำ
เอาสเปคดินดี 20 ถุงพุ้นล่ะ
ค่ะ
จริงบ่กัน
เออ เนาะ
บ่เคยใส่เลยเนี่ย บาดนี้สเปคดินดีห้วยเอามาทดลองได้น่ะ
ค่ะ
แต่อันนี้ทดลองแล้วนี่
ค่ะ
สปีดแพลนโตเนี่ย
มั่นใจหลายปานใดพ่อ
โอ้ย 100 เปอร์เซ็นต์พุ้นล่ะ กาย 100 เปอร์เซ็นต์นะ
กาย 100 เลย
เอา 120 เข้าไป
โอ้ คะแนนเต็ม 100 ให้ 120
120 พอยังว่าที่เคยผ่านมาแล้ว
ค่ะ
อันนี้นี่ ผมว่าดีได้หลายกว่าหมู่ผ่านมา
ค่ะ
เนี่ย หมู่เนี่ย
ค่ะ
พอยังว่าที่ มันต้นมันเสมอกัน
ค่ะ
หมู่ผ่านมานี่มันบ่ได้สีดแต่น้อย คือป่านี่
ค่ะ
เพราะว่ามันได้ 3 เดือนแล้ว จึงก็ได้มาสีด
ค่ะ 3 เดือน 4 เดือนแล้วจั่งค่อยได้มาสีด
เออ นั่นแหละ จึงค่อยจักว่าตัวยาตัวนี้
นี่ผ่านไปแค่เดือนกว่าๆ หนึ่งเด้เนาะ
ครับ
โอ้ย ยืดขึ้นคักปานนี้
ตัวได้ฮอดโลกนะ
แต่ว่าก็บ่ได้ว่านั่น มันลงหัวสลายกว่า
บาดนี้ ผมสิใส่ขวดฝาต่อฝานอกไปเลยบาดนี้
ค่ะ
ผมสิสีดน้ำพื้นดินไปเลยบาดนี้
ค่ะ
เนี่ย เพราะว่าเขาได้แล้ว
เอาเน้นๆ เลย
ครับ
ค่ะ
ผมนี่โทรบอกอาจารย์ว่า ผมนี่กันมันบ่เน่าก็ดี เดือนมีนา เมษา
ค่ะ
เดี๋ยวก็มาเบิ่ง
ค่ะ
ผมนี่ถ่าเลยก็บ่ได้มาเบิ่ง เอิ้นมาเบิ่งเลย
เออ เอิ้นมาเบิ่งเลย
ครับ เอิ้นมาเบิ่งเลย
โอ้ ขอบคุณหลายๆ พ่อ
ครับ ผมถ่าบ่ได้เด้ เพิ่นเอาผมบ่ถ่าเด้
ค่ะ โอ้ ท่วมหัวอีหลี เบิ่งหน้าพ่อยืนเบิ่ง
เออ ท่วมหัว เนี่ย ลงไปเสมอกันเลย
โอ้ บ่ได้ว่าเว้าเล่นเด้นี่ เบิ่งติล่ะ